นี่คือ 3 วิธีใช้โซเชียลเพิ่มยอดขายหลายเท่า คุณจะมีวิธีการยังไงที่จะใช้โซเชียลมีเดียแล้วเพิ่มยอดขายของคุณได้ ข้อแรกสุดนะครับ คุณอย่ายึดติดกับโซเชียลมีเดียเดียว โซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคุณอย่ายึดติดว่าเฮ้ยถ้าเราขายอยู่ใน Facebook เราต้องขายใน Facebook เท่านั้นไม่จำเป็นนะครับ คุณอาจจะลองมาขายใน TikTok ก็ได้ ไปขายใน IG ก็ได้ ไปขายใน YouTube ก็ได้นะครับ แต่ละที่มันก็จะมีธรรมชาติที่มันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็กระแสของแต่ละที่แต่ละเวลาก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณอย่ายึดติดกับโซเชียลมีเดียเดียว อย่างที่2นะครับคือคุณจะต้องเปลี่ยนวิธีการทำการตลาด สิ่งที่คุณไม่ควรทำอ่ะคือการที่ไปพยายามแบบขายลูกค้าโดยที่คุณไม่รู้ว่าลูกค้าอยากจะได้หรือเปล่า สมมติว่าเอาง่ายๆเวลาที่คุณเดินไปไหนก็ตามแล้วมีคนมาแจกใบปลิวคุณอ่ะคุณรู้สึกยังไง คนส่วนมากเนี่ยเราพยายามเดินเลี่ยงใช่ไหมเพราะว่าคนที่เขาขายใบปลิวอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาพยายามเอาใบปลิวมาแล้วก็คุณครับเอาเถอะครับดูเถอะครับ ซึ่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราสนใจหรือเปล่า เปลี่ยนใหม่นะคุณ สมมุติว่าวันนี้ คุณเดินไปกับลูก แล้วลูกบอกว่าพ่อผมอยากได้ของเล่นมากเลยแล้วคุณก็บอกว่าเอออยากซื้อให้นะแต่ไม่มีเวลาไปซื้อหรอกวันนี้ แล้วมีคนคนหนึ่งเดินเข้ามา คนอาจจะเป็นคนคนเดียวกับที่เขาเคยแจกใบปลิวคุณนะ แล้วเขาก็ถามว่าคุณอยากได้ของเล่นแต่ไม่มีเวลาซื้อใช่ไหม คุณจะรู้สึกยังไงกับคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าใจเราว่ะ นี่คือสิ่งที่คุณควรทำคือการขายในสิ่งที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้ว และอย่างที่3คือการทำพอดแคสต์นะครับ คุณสามารถนอกจากที่คุณจะออกหน้ากล้องแล้วอะถ้าคุณอาจจะอายเรื่องการออกหน้ากล้องเนี่ยวิธีหนึ่งที่คุณเลี่ยงได้คือคุณทำพอดแคสต์ก็ได้นะครับพอดแคสต์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับนี่ก็คือ3วิธีที่ทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับผมโค้ช Kevinteerasak ขอบคุณครับ